สวัสดีครับ สำบายดีครับพี่น้อง ผมอาบน้ำแล้ว หัวก็เข้ามาห้องนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่ง ผมก็หัวก็ได้เข้ามาห้อง หลังจากบ่ได้เข้ามาห้องสองมื้อนะครับ ให้บ่าวสุก สาวตีบ อาโปนอนในห้องนี่นะครับ แล้วก็เพิ่นลืมครับพี่น้อง ลืมของสำคัญเลย บ่าวสุกอีกแล้ว ผมก็หัวก็เห็นครับ หัวก็เข้ามาห้อง เข้าลงคลิป แล้วก็ว่าสิลุกไปเข้าห้องน้ำ เอ้า ถุงอีหยังวางอยู่หั่น สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาด โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นลืมถุงเสื้อผ้าพ่อกับแม่เพิ่นที่เพิ่นซื้ออยู่บิ๊กซีเมื่อวานนะครับ คิดก่อนว่าสิเอาไปคืนแนวใด เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เมืองแล้วนะครับ เพิ่นออกไปตาลสุม มื้ออื่นเพิ่นก็สิเข้าลาวเลยครับ แต่เช้า เดี๋ยวให้เบิ่งครับ ของเพิ่นลืม นี่ครับ หม่องเพิ่นนอนบ่าวสุก สาวตีบกับอาโปนอนเตียง เพิ่นเก็บเครื่องไว้แล้ว เพิ่นก็ลืม เกิบอีพ่อ เกิบอีแม่ แล้วก็เสื้อผ้าอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อน เพิ่นสิว่าจั่งใด คราวหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ขอโทรหาบักสุกก่อนแป๊บหนึ่ง
โทรหามาหยังบักสุก
มันลืมของ
อยู่ไส
ลืมของอยู่ในห้องข่อย ข่อยหัวก็เข้ามานี่ ข่อยก็อาบน้ำแล้ว
เอามาเด้อ อยู่กันนี่
สุกมันอยู่ตาลสุมพุ้น
มาเจ้าบ่มาบ่นี่
เอ้ย เดี๋ยวข่อยโทรก่อน ข่อยสิออกไปอยู่ รถข่อยบ่ทันได้เอาเข้า
โอเค โอเค
เออ เออ เออ
อายุ
โอเค โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค โอ้ย คู่รักมา
มา
โอเค โอเค เดี๋ยวโทรหาสุกก่อน
โอเค โอเค
ถ้าเบิ่งสิว่าจั่งใดพี่น้อง
ฮัลโหล
อยู่ไส
กำลังสิไปบ้านนาคาย จะได้
เจ้าฮู้บ่ว่าเจ้าลืมหยัง
ฮะ
เจ้าลืมหยัง เจ้าคิดพ้ออยู่บ่
บ่ ลืมหยัง
ข้อยสิเอาไปให้แนวใดบาดนี้ เอา
ลืมหยัง
ลืมเครื่องอีพ่อกับอีแม่
โอ้
นั่น
เออ ลืมคักลืมแน่
อยู่ตู้น่ะ
ว่าอยู่
เจ้ามาสิมาพักแขนเด้ จะมาเอาก็ได้
มา
สิพาอีพ่อกับอีแม่ข้ามมาวันที่เท่าใด
ข้ามมาวันที่
เออ อันนั้น
5
ผู้ใดสิไปฮับ
ฮะ
ผู้ใดสิไปฮับ
มารถตู้นั่นแหละ มากับจิตใช่
เออ เดี๋ยววันที่ 5 สิไปฮับอยู่ด่านซั่น
ฮับจั่งใด มารถตู้มาฮอดพี้เลย
อ๋อ รถตู้กับพี่ไส้นั่นบ่
แม่น
อ๋อ
คันซั่น โอ้ มื้ออื่นมันสิบ่เช้าโพดบ่
เออ วันที่ 5 จั่งเอา วันที่ 5 อ้ายก็อยู่อยู่
โอเค วันที่ 5 ก็ได้ซั่น
เออ เออ
เอามาส่งเลย อยู่แกนสุนี
ค่าน้ำมันรถ 1,500
1,000 กีบไหลอยู่
เราถามนี่เนาะ ได้มันลืมยัง
ผู้ใดก็ยังถามว่าผู้ใดลืมหยังบ่ ลืมหยังบ่
ลืมคักลืมแน่เด้อ เอาแต่เครื่องมาดีๆ นะ บ่ได้ลืม คิดว่าเราถือมาแล้ว
โอเค โอเค เดี๋ยวสิเข้าไปหาคำศรีก่อนจักคราว
เอา คันเจ้าเข้ามาหาไอ้คำศรี เจ้าก็เอามาให้อันนั้นติซะ
เอามาให้ไผ
ให้พี่ไส้อยู่แกนสุนี เราอยู่โรงแรม
เอา ออกไปแนวใดซั่นนั่น
ฮะ
ออกไปแนวใดซั่นนั่น
พี่ไส้เราสิเข้าไปแต่เช้ามื้ออื่น
เอ้า นั่งรถไปกับไผซั่นนั่น
เรามีรถเราเอง เราสิเข้าไปบ้านมื้ออื่นหั้นนะ
อันนี้นั่งรถหยังซั่นไป
รถเราเอง รถหลานเรา
อ๋อ เออ เออ เออ
ออกมาให้คำศรีบ่
คันซั่นจะเอามาส่งพี่ไส้ได้บ่ อยู่หน้าแกนสุนี
โอเค โอเค เดี๋ยวไปฮอด เดี๋ยวโทรบอกให้พี่ไส้ลงมาเอาเด้อ
โอเค โอเค
เออ เออ
เออ จังสิสบาย
โอ้ย โอเค เดี๋ยวสิได้เข้าไปหาคำศรีก่อนจักบาทครับ พี่น้องเขาเจ้าตีเส้นแล้วล่ะ เนี่ย มาหว่างบ่ายเขาเจ้าตีเส้นบ่ทันได้แล้วเด้ครับ มาส่งบ่าวสุกอะ บัดคราวเดียวตีแล้วแล้วครับ ถ้าเฮ็ดไวก็ดีครับพี่น้อง เพียงแต่ว่ามาเฮ็ดหน้าฝนนี่ล่ะ หว่างหั้นน่ะนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็หนาวแล้วครับ ทางมันก็สิได้แล่นดีๆ แหน่ครับ เส้นนี้ สำบายอกสำบายใจนำ มืดบ่ย้าน ย้านบ่มีเส้นล่ะครับพี่น้อง ขับรถ จากบ้านผมไปเข้าในเมืองก็ 24 กิโลนะครับ อย่างที่บอก ตอนนี้กำลังสิไปโรงแรมสุนีแกรนด์ครับ เอาของไปฝากกับพี่ชัย ไปให้บ่าวสุก บ่าวสุกเพิ่นออกไปนอนบ้านพี่ชัยครับ แต่ว่าพี่ชัยอะสินอนพี้ก่อน แล้วมื้ออื่นเช้าเพิ่นสิออกไปแต่เช้าครับ เพิ่นติดธุระอยู่เนาะ ก็สิเอาของไปฝากไว้เคาน์เตอร์โรงแรมให้เพิ่น แล้วก็สิออกมาหาคำศรีครับพี่น้อง คำศรีมาฮอดตะเว็นล่ะครับ แต่ 4-5 โมงแลงแล้วล่ะ เพิ่นพาแฟนเพิ่นมาเที่ยวนะครับ เพิ่นพาสาวน้อยมาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวก็สิไปพ้อกันกับคำศรีล่ะครับ คลิปนี้กับสาวน้อย ไปถามเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเที่ยวไสมาไสนะครับ เพิ่นโทรมาบอกว่าสาวน้องสิไปเที่ยวเด้เพิ่นว่า ฮู้แล้วว่าซั่น อั๋นบอกแล้วว่าซั่น โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่โรงแรมครับ ไปฝากของไว้ให้บ่าวสุก ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดสุนีแล้วครับ สิเอาของไปฝากเพิ่น ข้างในก็ร้องเพลงอีกบาดนี้ ตาย สิถ่ายคลิปได้บ่น้อครับพี่น้อง ถุงบักใหญ่หนึ่งครับ บ่าวสุกเอ้ย โอเคครับพี่น้อง ไปฝากของให้เพิ่นก่อนครับ ทางพุ้นก็เป็นตลาดสุนีนะครับพี่น้อง เสียงเพลงดังเลย โอเค เดี๋ยวเฮาสิมาฝากของไว้ให้เพิ่นอยู่เคาน์เตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีเซพชันหรือว่าเคาน์เตอร์ของโรงแรมนะครับ เฮาก็จะเอาของมาฝากไว้ให้พี่ชัยนะครับ พี่ชัยอยู่นี่อยู่เนาะ โรงแรมนี่ผมก็บ่เคยมานอนดอกครับ ฮอดบ้านบ่าวอั๋นแล้วครับ พากันประดับไฟกัน โอเค เดี๋ยวเข้าไปบ้านกันครับ
Enjoy
จะมาหยังก่อนล่ะ เอาต่อเลย
สวัสดีค่ะ
ปรุงแซ่บๆ เด้อ
สบายดี
มักปลุกบ่
ฮะ เอาขมๆ โลด
โอ้ แจ่ม
สองสามโลดนะ หรือว่าเพียวๆ บ่
เพียวก็ได้
พี่เราถ่ายคลิปบ่
สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้อง
สบายดี
คือบ่เปิดแฟลชพี่ต่อมันจัง
ตอนนี้ก็ใสแล้ว น่าจะก็ใส
มาเขาบ่ยื้อบ่
มื้อนี้มาพ้อกันกับพี่ต่ออีกแล้วพี่น้อง มา
ฮอดมื้ออื่นพุ้น
มาบ้านเพื่อนอั๋น พี่ต่อพอดีมายามเนาะ แต่มื้ออื่นเฮาน่าจะ
ไปเฮือนพี่ต่อ
เฮือนพี่ต่อหรือว่าไปบ้านพี่ต่อเนาะ ไปอันน่ะ
ไปเยี่ยมไปยาม
บ้านแขม คันบ่ได้มื้ออื่นก็น่าจะมื้อฮือ เฮาต้องเบิ่งตามเนื้อผ้าก่อน
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน อันนี้มาฮันนีมูนบ่ เอ้า
แม่น
ผู้ใดมีแท็กซี่บ่า
เด้ ฮอดแล้วเจ้านี่
คู่รักข้าวใหม่ปลามันมาเที่ยว
หมู่มาหา
บ่
แม่น หมู่ที่ว่าทำงานอยู่นี่
บ่
แล้วเพิ่นมาหา บ่ได้เห็นกันหลายปีเด้
บ่
ได้ขึ้นมามีโอกาสเพิ่นก็มาหา
โอ้ สาวลาวมาเฮ็ดงานอยู่นี่บ่
เขาเป็นทอม
อ๋อ
เพิ่นมาเอาได้แฟนอยู่นี่
บ่
โดย
อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง บ่ได้
มันได้ยัง
เออ ไป ไป ไป
อยากเมือ อยากไปหลิ้นลาว อยากไปร้านเหล้าลาว
ผัดหนูค่ะ
ผัดหนู หนูน้อยบ่ หนูน้อย
หนูนาตัวนี้
อันนี้หนูนา
หนูน้อยแซ่บเด้
บ้านเจ้าเอิ้นหนูหยังเหรอ น้าส่ง
หนูนา
บ้านเอิ้นหนูพุกนี่
เออ กะหนูพุกคือกันล่ะ
บ่ หนูนา หนูท้องขาวต่างหาก
หนูพุกแซ่บเนาะค่ะบ่
อ่ะ ลองเบิ่ง
พี่ต่อกินอยู่บ่
แซ่บๆ พี่น้อง มา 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 มา
สิลองกินเบิ่งอยู่ มันหอมแฮง
คือเก่า มันไปทางใด
มาแต่เคียนงัว
มาแต่เคียนงัว
มาเคียนงัวนะ แซ่บพี่ต่อ
แซ่บบ่ น้อยบ่กินบ่
สุดหัวใจ
มันคือหอมแท้
คักเนาะ จะมากินเนาะ จริงนะสาวน้อย
อ๋อ ซิมบ่
ว่าบ่กินหนู
เคยกินอยู่
โอ้ย หน้าคืออีฮวกบ่กินหนู
โอ้ย แรง
โอ้ เพิ่นเห็นคือกับกู
กับโค
ใส่เขากินจังได๋
ซิม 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 ต้องซิม
อ้าว
ตาน้อยกินอยู่
บ่กินบ่
ข่อยลองซิม
เจ้าสิเห็นสวรรค์รำไรรำไร
ใส่มันคือบ่มีซี้น
เอากะซี้นเบิดล่ะ
นี่บ่
เออ ซี้นมันโลด ย่ำโลด
ผัดใส่หยังนี่บ่น้าส่ง
ผัดใส่กระทะ
คล้ายๆ
โอ้
แซ่บ
แซ่บเนาะ
กินกับข้าวหุง
จะใส่หมากแคน
เนาะ กินกับข้าวหุงก็สิแซ่บ
จ้ะ
คักได้นี่ ใส่หมากแคนมันหึ่นๆ นิดนึง หากินยากเด้อนี่
บ่ คันแบบผักมุ่นๆ หั่นนะ
เออ
แล้วก็ผัดกะเพรา
ทำนี่บ่ได้กิน บ่ได้เห็นมันยังไง
บ่
แข็งคอ
กิน มันหายาก ต้องกินกระดูกนำโลดแหม
อย่าถิ่มกระดูกมันหายาก
กระดูกมันเอาไว้ใส่อ่อมขี้เหล็กมื้ออื่น
เออ โอ้ย ต่อเลยเนาะ
มาที่อันมึงนั่งมาไป
อันว่ากินบ่
บ่ มันก็ตำ
นั่งลงถั่วมาห้องมา
ตำแจ่วปลาหมึก
มึงซื้อยังมา
ปลาหมึกใส่อีก
บอกซื้อก็อย่า
ลูกชิ้นเต็มจานอะหยะอยู่ คือว่าแบ่งไปพุ่นเนี่ย
บ่นะล่ะ ยังเสียรสชาติ
ก็แม่ก็ปูแล้วไง ขอ 30
นี่ไง
กินโลด
ไปอันดับ 3
มา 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 มาครับ
3 ชั่วโมง 8,000 โอเค
เดี๋ยวสิซิมอยู่
คลิป 2 บ่ไป
สวัสดีครับพี่น้อง
มา
ยินดีต้อนรับสู่พี่ต่อสู่บ้านคำเจริญ
บ้านอันบ้านนอก สุดยอดเลยครับอันนี้
ให้ปลาหมึก
แซ่บๆ น้าส่งซอยปลาหมึกดิ
ซอยกันคนละไม้มือพี่น้อง ลวกครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าใหม่
แนวกินบักหลายนึงจักเฮ็ดหยัง เต็มโต๊ะอยู่ ไปเบิ่งติล่ะ โอเล่ก็ซื้อมาเต็มโต๊ะ เออ
ต่างคนต่างซื้อใส่กันบัดนี้
เรียบร้อย
ทีมงานสามัคคี ถ้าสิล้างถ้วยใส่แล้วบ่
นี่ ล้างไปแล้ว กำอันนี้ใส่จาน
เออ ไอ้อยากจะเอาจานบ่ เอาจานอยู่บ่
ก็สิว่าเดิกมาเคี้ยวกรอบแกรบกรอบแกรบ เม็ดทานตะวัน
เอาสิเบิ่งเม็ดเบิ่ง กินอยู่นี่
ตัดภาพมายามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนกลับมาฮอดบ้านเที่ยงคืนครับ อยู่กับคนน้อยครับ หนูจะกินข้าวเหรอ หนูจะกินข้าวเหรอคะ คนน้อยกำลังสิกินข้าวครับ ใส่เอี่ยม ว้าว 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 อย่าปีนเด้ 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 มันมักปีนรถครับ ตบมือแปะๆ หน่อย บ่ไป บ่ไป เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้เนาะ ก็คลิปก็บ่โดนเนาะครับ คลิปนี้ก็เอาของไปส่งบ่าวสุกนะครับ เมื่อคืน แล้วก็ไปแวะไปเล่นกับบ่าวคำศรีจักหน่อยนะครับ เพิ่นมาพาแฟนเพิ่นมาเที่ยวอุบลนะครับ แล้วก็สิไปเที่ยวหม่องอื่นนำนะครับ เดี๋ยวฟังเบิ่งครับว่าเพิ่นสิไปเที่ยวไสแหน่นะครับ อั๋นกะคางานจันทร์ถึงศุกร์นะครับ กะจันทร์ถึงศุกร์ก็น่าสิได้พาเพิ่นไปนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์อั๋นก็สิได้ว่างเนาะ อีหนูหิวข้าวแล้วบ่ หนูหิวข้าวบ่ เออ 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 เดี๋ยวเพิ่นสิมาเล่นบ้านนำเนาะ นะครับเนาะ โอ้โห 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 ขี้ดื้อ แล้วก็ฝากติดตามนำเด้อครับพี่น้อง ฝากติดตามชมคลิปผมนำเด้อครับ ฝากพี่น้องอย่าข้ามโฆษณาให้นำเด้อครับพี่น้อง เปิดคลิปไว้ก็ได้ครับ คอมเมนต์มาเว้าจากันได้เด้อครับพี่น้อง เมื่อคืนเพิ่นก็กินผัดหนู คำศรีถืกใจหลายครับ คำศรีลาวกินข้าวบ่หลายครับพี่น้อง ลาวกินอย่างหลายอะ 15 คำผมนับ คำศรีบ่ค่อยมักกินข้าวหลายครับ มันอิ่มไวครับ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ อย่า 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 บายบายก่อน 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 บายบาย ไปแล้วเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย